สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกครั้ง ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวความทรงจำและความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ใต้พรมของชีวิต วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่อาจจะดูธรรมดา แต่กลับมีความหมายมากมาย นั่นก็คือ กระจกในห้องของแม่ ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับ แค่กระจกบานหนึ่งในห้องนอน แต่สำหรับผมแล้ว มันเป็นเหมือนประตูที่เปิดไปสู่โลกอีกใบ โลกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ผมเรียกว่าแม่ ผมจำได้ว่าตอนเด็กๆ ผมชอบเข้าไปในห้องของแม่มากที่สุด ไม่ใช่เพราะมีของเล่นหรือมีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษ แต่เป็นเพราะบรรยากาศในห้องนั้น มันอบอุ่น มันปลอดภัย มันเป็นเหมือนรังไหมที่คอยโอบอุ้มผมไว้จากโลกภายนอก แล้วสิ่งที่ดึงดูดสายตาผมมากที่สุดก็คือ กระจกบานใหญ่ที่ติดอยู่บนผนังห้อง กระจกบานนั้นไม่ใช่กระจกเงาแบบที่เราเห็นกันทั่วไป แต่มันเป็นกระจกที่มีกรอบไม้สีขาว แกะสลักลวดลายดอกไม้เล็กๆ ดูอ่อนหวานและละเอียดอ่อน ผมชอบยืนอยู่หน้ากระจก แล้วมองตัวเองในนั้น พยายามทำหน้าตลกตลกบ้าง ทำท่าทางแปลกๆบ้าง แล้วก็หัวเราะคิกคักอยู่คนเดียว แต่สิ่งที่ผมชอบทำมากที่สุดก็คือ การมองแม่ในกระจก แม่มักจะนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งที่อยู่ตรงข้ามกับกระจก แม่จะแต่งหน้า ทาปาก หวีผม แม่จะทำทุกอย่างอย่างพิถีพิถัน เหมือนกับว่าการแต่งตัวเป็นเรื่องสำคัญมากในชีวิตของแม่ ผมจะยืนมองแม่จากในกระจก มองรอยยิ้มของแม่ มองแววตาของแม่ มองทุกการกระทำของแม่ ผมรู้สึกว่าแม่สวยที่สุดเวลาที่อยู่ในห้องนั้น สวยกว่าตอนที่ออกไปข้างนอก สวยกว่าตอนที่อยู่กับคนอื่นๆ ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อาจจะเป็นเพราะในห้องนั้น แม่ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ แม่ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมองยังไง แม่ไม่ต้องพยายามทำอะไรเพื่อใคร แม่แค่เป็นแม่ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังดูแลตัวเอง แล้วกระจกบานนั้นก็เหมือนเป็นพยานรู้เห็นทุกอย่าง มันเห็นรอยยิ้มของแม่ มันเห็นน้ำตาของแม่ มันเห็นความสุขของแม่ มันเห็นความเศร้าของแม่ มันเห็นทุกช่วงเวลาในชีวิตของแม่ ผมจำได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่แม่ดูซึมเศร้า แม่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยยิ้ม ไม่ค่อยแต่งหน้าเหมือนเมื่อก่อน ผมเห็นแม่นั่งอยู่หน้ากระจกนานๆ มองตัวเองในนั้น แล้วก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ ตอนนั้นผมยังเด็กเกินกว่าที่จะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ผมแค่รู้สึกว่าแม่ไม่เหมือนเดิม แม่ไม่ใช่แม่ที่ผมเคยรู้จัก ผมพยายามเข้าไปกอดแม่ พยายามทำให้แม่ยิ้ม แต่ก็ไม่สำเร็จ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมแอบได้ยินแม่คุยโทรศัพท์กับเพื่อน แม่เล่าให้เพื่อนฟังว่ากำลังมีปัญหาเรื่องงาน กำลังรู้สึกเหนื่อย กำลังรู้สึกท้อแท้ ผมถึงได้รู้ว่าแม่ก็มีช่วงเวลาที่อ่อนแอเหมือนกัน หลังจากวันนั้น ผมก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยแม่ ผมช่วยแม่ทำงานบ้าน ผมช่วยแม่ดูแลน้อง ผมพยายามทำให้แม่หัวเราะ ผมอยากให้แม่กลับมาเป็นแม่คนเดิมของผม แล้ววันหนึ่ง แม่ก็เริ่มกลับมายิ้มได้อีกครั้ง แม่เริ่มกลับมาแต่งหน้าอีกครั้ง แม่เริ่มเป็นแม่ที่ผมเคยรู้จัก ผมดีใจมาก ผมรู้สึกว่าผมได้ช่วยแม่ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นมาได้ ผมคิดว่ากระจกบานนั้นก็มีส่วนช่วยให้แม่กลับมาเป็นตัวเองได้อีกครั้ง เพราะมันเป็นกระจกที่สะท้อนให้เห็นทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า ความแข็งแกร่ง ความอ่อนแอ มันเป็นกระจกที่คอยเตือนสติแม่ว่า แม่ไม่ได้อยู่คนเดียว แม่ยังมีคนที่รักแม่ แม่ยังมีคนที่ต้องการแม่ แม่ยังมีคนที่รอคอยรอยยิ้มของแม่ ผมโตขึ้นมาพร้อมกับกระจกบานนั้น ผมเห็นแม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ผมเห็นรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าของแม่ ผมเห็นผมหงอกบนศีรษะของแม่ แต่ผมก็ยังเห็นความสวยงามในตัวแม่เสมอ
ความสวยงามที่ไม่ได้มาจากเครื่องสำอาง ความสวยงามที่ไม่ได้มาจากเสื้อผ้า ความสวยงามที่มาจากข้างใน ความสวยงามที่มาจากความเป็นแม่ ตอนนี้ผมไม่ได้เข้าไปในห้องของแม่บ่อยเหมือนเมื่อก่อน ผมมีชีวิตของตัวเอง มีครอบครัวของตัวเอง แต่ทุกครั้งที่ผมกลับไปเยี่ยมแม่ สิ่งแรกที่ผมทำก็คือการเดินเข้าไปในห้องของแม่ แล้วมองไปที่กระจกบานนั้น ผมจะมองหาภาพสะท้อนของแม่ในกระจก มองหารอยยิ้มของแม่ในกระจก มองหาเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในกระจก แล้วผมก็จะรู้สึกว่าผมได้กลับมาอยู่ในโลกที่อบอุ่นและปลอดภัยอีกครั้ง โลกที่เต็มไปด้วยความรักและความทรงจำ โลกที่ผมเรียกว่าบ้าน กระจกในห้องของแม่ไม่ใช่แค่กระจกบานหนึ่ง มันเป็นมากกว่านั้น มันเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความผูกพัน ความทรงจำ และความเป็นแม่ ผมเชื่อว่าหลายคนคงมีสิ่งของบางอย่างที่ผูกพันกับความทรงจำในวัยเด็ก บางทีอาจจะเป็นตุ๊กตาตัวโปรด ผ้าห่มผืนเก่า หรือแม้แต่ต้นไม้ที่ปลูกไว้หน้าบ้าน สิ่งของเหล่านั้นอาจจะดูไม่มีค่าอะไรในสายตาคนอื่น แต่สำหรับเราแล้วมันมีความหมายมากมาย มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้เราไม่ลืมเรื่องราวในอดีต ไม่ลืมคนที่เรารัก และไม่ลืมว่าเรามาจากไหน แล้วสำหรับคุณล่ะครับ มีอะไรที่เป็นเหมือนกระจกในห้องของแม่ของคุณบ้างไหม ลองมองย้อนกลับไปในความทรงจำของคุณ แล้วคุณอาจจะพบว่ามีเรื่องราวดีๆ ซ่อนอยู่มากมาย เอาละครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อน หวังว่าเรื่องราวของกระจกในห้องของแม่ จะทำให้คุณได้หวนคิดถึงความทรงจำดีๆ และได้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหนื่อยจังเลย พูดคนเดียวตั้งนาน แต่ก็รู้สึกดีนะ เหมือนได้ระบายความในใจออกมา เอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ย สมุดบันทึกเก่าๆของแม่นี่นา ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย วันที่ 1 มกราคม 2535 วันนี้เป็นวันปีใหม่ ฉันขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของฉันและครอบครัว ขอให้ลูกๆของฉันเติบโตขึ้นอย่างมีความสุข และขอให้ฉันเป็นแม่ที่ดีของลูกๆ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2535 วันวาเลนไทน์ วันนี้สามีซื้อดอกไม้ให้ ฉันรู้สึกดีใจมากที่เขายังรักฉันเหมือนเดิม วันที่ 5 พฤษภาคม 2535 วันเกิดลูกชายคนโต วันนี้ฉันทำเค้กให้ลูกชาย ลูกชายดีใจมาก ฉันมีความสุขที่ได้เห็นลูกชายมีความสุข วันที่ 12 สิงหาคม 2535 วันแม่ วันนี้ลูกๆทำการ์ดให้ ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจที่ลูกๆรักฉัน วันที่ 24 ธันวาคม 2535 วันคริสต์มาส วันนี้เราไปโบสถ์กันทั้งครอบครัว ฉันขอพรให้ครอบครัวของฉันมีความสุขตลอดไป อ่านไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าแม่เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆเลยนะ แม่ทำทุกอย่างเพื่อลูกๆ เพื่อสามี แม่เสียสละทุกอย่างเพื่อครอบครัว วันที่ 1 มกราคม 2540 วันนี้เป็นวันปีใหม่ ฉันขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของฉันและครอบครัว ขอให้ลูกๆของฉันประสบความสำเร็จในชีวิต และขอให้ฉันมีสุขภาพแข็งแรง เพื่อที่จะได้ดูแลลูกๆไปนานๆ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2040 วันวาเลนไทน์ วันนี้สามีไม่ได้ซื้อดอกไม้ให้ ฉันรู้สึกเสียใจ แต่ก็เข้าใจว่าเขาคงเหนื่อย วันที่ 5 พฤษภาคม 2040 วันเกิดลูกชายคนโต ลูกชายบอกว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์ ฉันบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะซื้อให้ ลูกชายโกรธฉัน ฉันเสียใจที่ทำให้ลูกชายผิดหวัง วันที่ 12 สิงหาคม 2040 วันแม่ วันนี้ลูกๆไม่ได้ทำการ์ดให้ ฉันรู้สึกน้อยใจ แต่ก็เข้าใจว่าลูกๆคงยุ่ง วันที่ 24 ธันวาคม 2040 วันคริสต์มาส วันนี้เราไม่ได้ไปโบสถ์กันทั้งครอบครัว ลูกๆบอกว่าอยากไปเที่ยวกับเพื่อน ฉันรู้สึกเหงา แต่ก็เข้าใจว่าลูกๆโตขึ้นแล้ว
อ่านไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าชีวิตของแม่ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป แม่ก็มีช่วงเวลาที่เสียใจ มีช่วงเวลาที่ผิดหวัง มีช่วงเวลาที่เหงา วันที่ 1 มกราคม 2545 วันนี้เป็นวันปีใหม่ ฉันขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของฉันและครอบครัว ขอให้ลูกๆของฉันมีความสุขในสิ่งที่ทำ และขอให้ฉันยอมรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของลูกๆ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2545 วันวาเลนไทน์ วันนี้ฉันไม่ได้คาดหวังอะไรจากสามี ฉันรู้ว่าความรักของเราเปลี่ยนไปแล้ว วันที่ 5 พฤษภาคม 2545 วันเกิดลูกชายคนโต ลูกชายแต่งงานแล้ว ลูกชายมีครอบครัวของตัวเอง ฉันดีใจที่ลูกชายมีความสุข วันที่ 12 สิงหาคม 2545 วันแม่ วันนี้ลูกๆพาฉันไปทานข้าว ฉันมีความสุขที่ได้อยู่กับลูกๆ วันที่ 24 ธันวาคม 2545 วันคริสต์มาส วันนี้เราทานข้าวกันที่บ้านลูกชาย ฉันมีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัว อ่านไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าแม่เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ แม่ยอมรับความจริง แม่ปล่อยวาง แม่มีความสุขกับสิ่งที่มี หน้าสุดท้ายแล้ว วันที่ 1 มกราคม 2550 วันนี้เป็นวันปีใหม่ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหน แต่ฉันก็อยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุข ฉันอยากจะรักตัวเองให้มากขึ้น ฉันอยากจะทำในสิ่งที่ฉันอยากทำ ฉันอยากจะมีความสุขกับทุกๆวัน แม่ ผมรักแม่นะ บางทีเราก็ต้องมองย้อนกลับไปในอดีต เพื่อที่จะเข้าใจปัจจุบัน และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต บางทีเราก็ต้องมองเข้าไปในกระจก เพื่อที่จะเห็นตัวเองอย่างแท้จริง และรักตัวเองให้มากขึ้น บางทีเราก็ต้องเปิดใจรับฟังเรื่องราวของคนอื่น เพื่อที่จะเข้าใจชีวิตและเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ขอบคุณที่รับฟังครับ